กราบสวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับผม วันนี้นะครับอยู่ช่องฟุตบอลกระแสต่างประเทศครับเป็นยังไงบ้างครับฟุตบอลเมื่อวานครับผมเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับ3-1ครับสายสกอร์สูงก็หวานเจี๊ยบกันไปครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีแนวทางมาอีก2คู่นะครับผมคู่ที่1นะครับเป็นศึกฟุตบอล FA ครับนะครับผมระหว่างแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชลซีครับผมเตะกันเวลานะครับตี 3 นาฬิกาครับผม เรามาดูฟอร์มเกมเย้าของทางด้านแอสตันวิลล่า5นัดล่าสุดนะครับผมชนะไป3ครับเสมอไป1แพ้ไป1นัดล่าสุด เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้5-0ครับผมส่วนทางด้านเชลซีนะครับผมเกมเยือน5นัดล่าสุดนะครับชนะไป1นัดแพ้ไป4นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับแพ้วูฟแฮมตันมา2-4นะครับผมช่วงนี้นะครับฟอร์มเกมเยือนของทางด้านเชลซีนะครับค่อนข้าง drop ลงเลยครับผมและ head to head นัดล่าสุดนะครับเป็นเตะในบ้านเชลซีครับจบ 0-0 นะครับนัดล่าสุดเลยครับผมที่เจอกันเป็นศึกฟุตบอล FA ครับนะครับผมคู่นี้นะครับขอมองแนวทางไปที่ทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับผมนะครับซ่าในบ้านแน่นอนครับอาจจะมีเก็บสัก1แต้มนะครับผม ส่วนคู่ที่2ครับเป็นศึกฟุตบอลตุรกีครับนะครับผมระหว่างกาเซียนแถบครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านนะครับเฟเนบาเช่ครับผมเตะกันเวลานะครับเที่ยงคืนนาฬิกา45 นาทีนะครับผมเรามาดูฟอร์มเกมเย้า5นัดล่าสุดของทางด้านกาเซียนแถบนะครับผม5นัดล่าสุดนะครับชนะไป1นะครับเสมอไป3แพ้ไป1ครับผม นัดล่าสุดนะครับเสมอเคเรริสปอร์มาได้1-1ครับผมส่วนทางด้าน เฟเนบาเช่นะครับเกมเยือน5นัดนะครับชนะไปได้ทั้ง5นัดเลยครับผมและนัดล่าสุดเอาชนะอันตันยาสปอร์มาได้นะครับ2-0นะครับยัง คงฟอร์มร้อนแรงไว้เหมือนเดิมนะครับของฝั่งทางด้านเฟเนบาเช่ครับผม ส่วน head to head นะครับผมเป็นทางด้านกาเซียนแทบครับเตะในบ้านกาเซียนแทบนะครับผมและเป็นเฟเนที่คว้าชัยไปได้นะครับเอาเฉือนเอาชนะมาได้1-0ครับผมคู่นี้นะครับขอมองแนวทางไปที่ ทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่นะครับผมว่าอาจจะเก็บได้3แต้มแน่นอนครับผมคู่นี้นะครับจัดไปได้เลยครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เห็นชอบแนวทางนี้นะครับชอบไปจัดขัดก็สวนกันได้ครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวนะครับปัดขวาและ add ไลน์มาได้เลยครับทางเข้ามีให้อยู่หน้าช่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการตัวเน้นตัววีนะครับบอลสดสูงแรกนะครับมีให้หวานเจี๊ยบกันทุกวันไม่ว่าใครจะเป็นสาย45นาทีแรกนะครับสายบอลสดนะครับห้ามพลาดเลยครับหวานเจี๊ยบกันทุกวันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับชอบกระจัด ขัดกระสวนสวัสดีครับ